Full Moon ใบนี้มีขนาด เก้า นิ้วนะคะ ก็เป็นใบที่มีขนาดใหญ่น้ำหนักก็เรียกว่าเกือบ สอง กิโลกรัมเลยนะคะ นี่ก็น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า กรัม โอ้โห เสียงนี่ไม่ผิดหวังกังวานมาก นอกจากว่าน้ำหนักหนักแล้วนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับใบนี้ขอบขันหนาอยู่ที่ เก้า มิลเลยนะคะ โดยค่าเฉลี่ยนะคะ หนาสุดก็น่าจะเกือบ หนึ่ง มิลเลยค่ะ โอ้โห เสียงโอเคเลยนะคะ เสียงทุ้มกังวาน Full Moon ที่มีความหนา มีปริมาณของแร่โลหะธาตุเยอะนะคะ สำหรับใบหนาเลยนะคะ จะเน้นในเรื่องของการทำ meditation ถ้าแบบบางก็จะเป็นแบบ relaxing เสียงก็จะเป็นอีกแบบโทนหนึ่งนะคะ แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน แต่หลักๆแล้วจริงๆคลื่นพลังงานเสียง ไม่ว่าจะเป็นแบบบางหรือแบบหนา ก็แรงสั่นกระเพื่อมของ Full Moon หรือ Singing Bowl ต่างๆ มีผลนะคะ ในเรื่องของความ ในเรื่องของการเข้าไปกระตุ้น เรื่องของการผ่อนคลายนะคะ กระตุ้นโสตสัมผัสการรับรู้การได้ยิน ทำให้จิตใจของเรารู้สึกผ่อนคลายสบายนะคะ สลัดความเศร้าหมองความกังวลต่างๆนะคะ ทำให้เราเข้าถึงความสงบได้ง่ายด้วยคลื่นพลังงานแห่งเสียง เราจะมาลองด้วยไม้ drumstick นะคะ สำหรับ เก้า นิ้วนี้ ไม้ drumstick นะคะ ก็จะเป็นเซตที่แถมมอบไปให้กับทางของ Full Moon แต่ละเซตเลยนะคะ เสียงก็จะมีความกังวานเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าด้วยแรงเหวี่ยงของ drumstick นะคะ ไม้ที่มีขนาดก้านยาวแรงเหวี่ยงก็จะมากขึ้น แต่ก็ต้องบอกว่า <laughs> ถือนานๆก็เริ่มเกร็งแล้วค่ะ <laughs> ขออนุญาตวาง เดี๋ยวเราจะลองมาร่วมเล่นกับสายน้ำของใบนี้นะคะ ใบนี้หนักหนักเลยนะคะ ก็เกือบสองกิโลนะคะ เราก็จะนำน้ำมาเติมนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมน้ำก่อน เราก็ได้เตรียมน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใบนี้นะคะ เราก็จะใส่มวลบุพชาติลงไป นี่เลย นี่ก็เรียกว่า เรียกว่าดอกอะไรนะคะ ดอกลั่นทม นี่ใส่ layer ลงไปนิดนึงให้เกิดความสวยงามนะคะ ค่ะ จริงๆว่าจะเด็ดจะเอาดอกบัวนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ดอกบัวหุบแล้วนะคะ โอเค ให้เกิดความเป็นสุนทรียะแห่งการขับขานร่วมเล่นกับสายน้ำนะคะ เราก็จะใช้ไม้นะคะ มาร่วมเล่นกันให้เกิดเสียงนะคะ โอเค นี่คือ singing bowl นะคะ คือขันร้องเพลง นะคะ เสียงที่ดังร้องขับขานออกมานะคะ เกิดจากการ นะคะนำไม้มาหมุนวนทำให้เกิด คลื่นพลังงานเสียง โอ้ชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะ สุนทรียะแห่งการขับขานจริงๆเลยนะคะ เขาบอกว่า ธาตุน้ำเป็นธาตุที่สามารถเข้าร่วมกับธาตุอื่นๆได้ดีเลยนะคะ ไม่ว่าน้ำจะอยู่ในภาชนะใดๆก็ตามน้ำจะแปรเปลี่ยนรูปคือเข้ารูปกับภาชนะนั้นๆได้ ไม่ว่าจะอยู่ในอ่าง อยู่ในบ่อ หรือว่าอยู่ในฟูลมูน น้ำก็แปรเปลี่ยนนะคะ ปรับตัวให้เข้ากับทุกๆรูปทรง นี่ ใบนี้ยังรอเจ้าของมายืนยันนะคะ ท่านใดที่สนใจสำหรับ เก้า นิ้วก็โอเคเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าเสียงเขามีความกังวานมากๆ ในเซตเราก็จะมอบไปให้ครบเซตเลยนะคะ ในการใช้งานนะคะ ก็จะมีทั้งไม้ ไม้ดรัมสติ๊ก ไม้ตีให้นะคะ แล้วก็หมอนรองด้วยนะคะ โอเค นี่ก็คือ เก้า นิ้ว นี่สเปค น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า กรัมนะคะ เรียกว่าเกือบสอง สองโลเลยนะคะ ขอบขันนี้เลย หนา เก้า มิลเลยนะคะ มีความหนาเลยนะคะ มีเสน่ห์มากๆ สวยงาม ความเป็นฟูมูลงานตีมือของเขาเลย ก็คือเอกลักษณ์เขาจะเป็นงานที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการเหมือน machine machine ก็คือทุกอย่างเรียบกริบ แต่อันนี้คือทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับการหล่อหลอมและการตีมือนะคะ ก็อาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นงานที่มีความเป็น machine หรือว่าเครื่องจักรนะคะ แต่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของฟูมูลจริงๆเลยนะคะ นี่ เสียงก็ขึ้นอยู่กับคนที่ตีเลยนะคะ ว่าช่างตีออกมาเนี่ยจะตรงกับโน้ตอะไรนะคะ ก็ต้องบอกว่านี่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของฟูมูลค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ให้ยาวเกินไป แล้วก็จบแต่เพียงแค่นี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามกันฝากเข้ามากดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ